สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณ Kru Poy อีกแล้วนะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะ คุณ Kru Poy จะมาสอนหน่วยวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์นะคะ เรื่องการใช้เครื่องมือการชั่งการตวง และการวัดนะคะ จะมีอะไรบ้างเราไปรับชมได้เลยค่ะ เรื่องแรกนะคะก็จะเป็นการชั่งค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการชั่งนะคะ ก็จะมีตราชั่งแบบสปริง และเครื่องชั่งน้ำหนักตัวค่ะ ซึ่งตาชั่งแบบสปริงนั้นนะคะ เราจะใช้สำหรับชั่งผัก ผลไม้ หรือเนื้อสัตว์ต่างๆค่ะ ต่อมานะคะก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักค่ะ ใช้สำหรับการชั่งน้ำหนักตัวนะคะ ของนักเรียนของคุณครูหรือของสัตว์ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งตาชั่งทั้งสองอย่างนี้นะคะ จะใช้หน่วยเป็นกิโลกรัมค่ะ ต่อมานะคะก็คือการตวงค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการตวงนะคะ ก็จะเป็นช้อนตวงค่ะ ช้อนตวงจะใช้สำหรับของแห้งที่มีขนาดเล็กนะคะ เช่น น้ำตาล เกลือ นมผง เป็นต้นค่ะ ต่อมาก็จะเป็นถ้วยตวงและกระบอกตวงนะคะ จะใช้สำหรับการตวงของเหลวค่ะ เช่น น้ำและนม เป็นต้นค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะคะ จะใช้หน่วยการวัดเป็นลิตรหรือมิลลิลิตรนั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการวัดนะคะ การวัดก็คือการหาค่าความยาว ความสูง ระยะทางใกล้ไกลนั่นเองค่ะ และเครื่องมือที่ใช้ในการวัดก็จะมีไม้บรรทัด สายวัด ตลับเมตร เป็นต้นค่ะ ซึ่งหน่วยการวัดทั้งหมดนี้นะคะ จะเรียกเป็นเซนติเมตรหรือเมตรนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ Kru Poy จะมีเกมมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยค่ะ อ่าเด็กๆดูที่ตาชั่งสองตาชั่งนี้นะคะ เด็กๆเห็นผลไม้อะไรคะ ถูกต้องค่ะ มีลองกองและองุ่นนะคะ ให้เด็กๆสังเกตบนตาชั่งนะคะ ที่มีตัวเลขนะคะว่าลองกองมีน้ำหนักเท่าไหร่และองุ่นมีน้ำหนักเท่าไหร่ค่ะ เด็กๆลองสังเกตเข็มบนตาชั่งของลองกองนะคะ ชี้ไปที่เลขอะไรคะ เลขห้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นลองกองก็หนัก ห้า กิโลกรัมค่ะ เยอะใช่ไหมคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นองุ่นนะคะ เข็มบนตาชั่งชี้ไปที่เลขอะไรคะเด็กๆ เลขสามค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรหนักกว่ากันคะ ถูกต้องค่ะ ลองกองจะมีน้ำหนักมากกว่าองุ่นนั่นเองค่ะ ภาพต่อมานะคะให้เด็กๆลองสังเกตบนตาชั่งระหว่างไก่กับปลานะคะว่าไก่กับปลาอันไหนตัวไหนหนักกว่ากันนะคะ เดี๋ยวมาลองดูไปพร้อมๆ Kru Poy นะคะ เริ่มจากตาชั่งของไก่ก่อนนะคะ เข็มบนตาชั่งชี้ไปที่เลขอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ชี้ไปที่เลขสามต่อมาให้เด็กๆมาดูตาชั่งของปลานะคะ ชี้ไปที่เลขอะไรคะ อ่าถูกต้องค่ะ เลขสี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆคิดว่าระหว่างไก่กับปลาอันไหนหนักกว่ากันคะ อ่าเก่งมากๆเลยค่ะ ปลานั่นเองค่ะ ปลาหนักกว่าไก่ค่ะ และที่ปลาหนักกว่าไก่ก็เพราะว่าไก่ชั่งได้ สาม กิโลกรัม ส่วนปลาชั่งได้ สี่ กิโลกรัมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เกมที่ Kru Poy ให้เล่น สนุกหรือเปล่าเอ่ย ไหนใครตอบถูกหมดทุกข้อยกมือขึ้นสิคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ Kru Poy ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ใบงานที่สอง ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก ลงในช่องสี่เหลี่ยม ภาพที่ยาวกว่าให้ถูกต้องค่ะ